นักเรียนมาดูเรื่องของการสะท้อนนะครับ เป็นเรื่องที่2เนี่ย การสะท้อนเนี่ยถ้านักเรียนดูในภาพนะครับ ในภาพเนี่ยนักเรียนมันมี รูป เกิด เงาของโบราณสถานเนี่ยแล้วมีน้ำเห็นไหมครับ มันก็เหมือนกับ เป็นภาพที่เกิดจาก รูปมาอยู่ในน้ำอย่างนี้นะครับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยการสะท้อนก็ถ้าพูดง่ายๆก็เหมือนกับการ ส่องกระจกของนักเรียนนั่นเอง นะ อันนี้นักเรียนมองดูนะครับเส้นมันจะมีเส้นสะท้อนอยู่เนี่ยเส้นสะท้อนก็แนวขอบตรงนี้ นะครับ แนวขอบ อ่ะมาดูในหลักของการสะท้อน สะท้อนรูปเรขาคณิตนักเรียนดูตรงนี้ เส้นเนี่ยเส้นสะท้อนเนี่ยมันจะเป็นหัว ลูกศรสองด้านเลยนะครับเห็นไหม นะ ทีนี้หลักของเส้นสะท้อนเนี่ยเหมือนเดิมนะครับจุดอันนี้เป็นจุดที่วางหน้าเส้นสะท้อนจุด A นะครับหลักการของการสะท้อนเนี่ย จุดทุกจุด บนรูปต้นแบบ A นี่ก็เป็นจุดรูปต้นแบบนะครับ จะ เดินทางเข้าหาเส้นสะท้อนเนี่ยเป็นมุมฉากเห็นไหมครับ นะและหลังจาก เข้าหาเส้นสะท้อนแล้วเนี่ยจะไปด้านหลังเส้นสะท้อนเป็นระยะทางที่เท่ากันเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องเข้ามาเป็นมุมฉาก นะครับในตำแหน่งจากแนวเส้นสะท้อนมายังตำแหน่งรูปต้นแบบคือจุด A และแนวเส้นสะท้อนมายังภาพคือ A พามเนี่ยเป็นระยะทางที่เท่ากันจุดต่อจุดนั่นเองนักเรียนนะอันนี้หลักการง่ายๆคือตรงนี้ ถ้ามันมี2จุดก็จะเป็นเส้นตรง3จุดก็จะเป็น สามเหลี่ยม4จุดก็จะเป็นสี่เหลี่ยมอะไรประมาณนี้นะ เห็นไหมครับเขาว่า1จุด A และ A พามเนี่ยเป็นจุดที่สมในกันโดยแต่ละจุดจะมีระยะห่างจากแนวเส้นสะท้อน L เห็นไหมครับเส้นสะท้อน L เนี่ยอย่าลืมนะครับเส้นสะท้อนจะมีหัวลูกศร2ด้าน ซึ่งเป็นเส้นสะท้อนที่เท่ากันนะครับมาดู2แนวเส้นตรง L นี้ต้องตั้งฉากกับ แนวเส้นตรง A A พามนะครับเส้นเนี้ยตั้งฉากกันเนี้ยแล้วก็แนวจากเส้นสะท้อนนี้ส่งไปทาง ด้านหลังเป็นระยะเท่ากัน นะ3เมื่อพับ โดยให้แนวเส้นสะท้อน L เนี่ยเมื่อพับจุด A และจุด A พามเนี่ยจะทับกันสนิทพอดี นะเหมือนกับการพับภาพนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการสะท้อน นะครับมีหลักการง่ายๆนะครับจุดทุกจุดบนรูปต้นแบบนี้จะวิ่งเข้าหาเส้นสะท้อน เป็นเส้นตรง แล้วก็จะเป็นตั้งฉากกับแนวเส้นสะท้อน แล้วจากจุดตัดของแนวเส้นสะท้อนมายังรูปต้นแบบ นะครับ จะผ่านไปด้านหลังของ แนวเส้นสะท้อนเนี่ยเป็นระยะที่เท่ากันนะครับดังนั้นเนี่ยแนวเส้นสะท้อนไปยังจุดรูปต้นแบบและแนวเส้นสะท้อนไปยังภาพเนี่ยเป็นระยะทางที่เท่ากันเนี่ยขีด2ขีดเนี่ยนะครับจะเท่ากันจุดต่อจุดนะ นักเรียนมาดูนี้ มาดูเส้นตรง MN นะครับเส้นตรง MN เป็นรูปต้นแบบนะครับ ส่วน M เส้นตรง M พาย N พายเนี่ยจะเป็นภาพนะครับที่ได้จากการสะท้อนของเส้นตรง L นะ จุด M และ M พายเนี่ยเป็นจุดที่สมในกันซึ่งห่างจากเส้นสะท้อน L เป็นระยะที่เท่ากัน นะครับ3หน่วยนะ1 2 3นะครับเห็นไหมครับจุดแรกอันที่1นะเห็นไหมจุดนี้ต้องเป็นมุมฉากนะครับต่อไป N นะและ N พายเนี่ย1หน่วย นะครับเห็นไหมครับระยะเนี้ย1หน่วยตรงนี้ต้องเป็นมุมฉากนะครับเป็นมุมฉาก นะเส้นตรง L แบ่งครึ่งและตั้งฉากกับ เส้นตรง M M พายและ N N พาย นะเห็นไหมครับนี่ระยะของแนวเส้นสะท้อนเนี่ยให้นักเรียนดูหลักว่าจากแนวเส้นสะท้อนไปยัง จุด N และแนวเส้นสะท้อนมายังตำแหน่งภาพ N พายเป็นระยะทางที่เท่ากันจุดที่1อันนี้มันเป็นเส้นตรงก็จะมี2จุดนะครับจากแนวเส้นสะท้อนไปยังตำแหน่งภาพ M และแนวเส้นสะท้อนมายังตำแหน่ง M พาย เป็นระยะทางที่เท่ากันในจุดที่2นะเห็นไหมครับมันจากแนวรูปต้นแบบจะวิ่งเข้าหาเส้นสะท้อนเป็นมุมฉาก หลักการมีแค่นี้นะครับ ก็จะได้เป็นเส้นตรง M M พาย จะขนานกับเส้นตรง N N พายนะครับ จะขนานกันแล้วก็ ระยะทางต้องเท่ากันจุดต่อจุดนะครับจุดต่อจุด นะอ้าวเห็นไหมครับเนี่ยมาถ้ามีจุด P ก็จะเป็นจุดที่เท่ากันในจุดที่3นะครับ P ไป P พามนะ ดูต่อตรงนี้ การสะท้อนก็บอกเป็นภาพที่การสะท้อนมีลักษณะเป็นรูปต้นแบบและทิศทางกลับกันนั่นเองนะครับ2เส้นสะท้อนจะแบ่งครึ่งและตั้งฉากกับส่วนของแนวเส้น ตรงที่มีจุด คู่ที่สมในกัน เป็นจุดปลายนะครับ3เมื่อจุดบางจุดบนรูปต้นแบบอยู่ บนเส้นสะท้อนจุดที่ได้จากเส้นสะท้อนจะเป็นจุดเดียวกัน และ4ส่วนของเส้นตรงที่มีจุดคู่ที่สมในกันจะเป็นจุดปลายทุกเส้นขนานนั่นเองนะครับ อันนี้เส้นสะท้อน ตามรูปทางเรขาคณิตบนระนาบนะครับ ทีนี้มาดูเส้นสมมาตรบ้างนะเรียนนะแกนสมมาตร ได้พูดไปบ้างแล้วนะครับแกนสมมาตรนะครับถ้าเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะเรียนดูนะ แกนสมมาตรเนี่ยมันจะมีทั้งหมดเนี่ย4เส้นด้วยกันนะครับเส้นแรกก็คือ อันนั้นเรียนจำให้ง่ายว่าแกนสมมาตรเนี่ยเมื่อเราพับมาแล้วเนี่ยมันจะทับกันสนิทพอดีอันนี้จะเป็นแกนสมมาตรเห็นไหมครับแกนสมมาตรก็คือ AC อันแรกเลยนะครับ เป็นแนวของเส้นสะท้อนนั่นเองนะครับ ต่อไปเส้นที่2ก็คือ BD เห็นไหมครับ B ก็คือแนวเส้นทแยงมุม นะครับ แล้วก็ EF ก็ แนวระดับนะครับของครึ่งหนึ่งของ AD แล้วก็ GS แนว GS นะครับ ก็คือในแนวดิ่งครึ่งหนึ่งของ DC แล้วก็ AB นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นสี่เหลี่ยมจัตุรัสจะมี แกนสมมาตร4แกนนะนักเรียนจำไว้เลยนะครับ สี่เหลี่ยมจัตุรัส นะอันนี้เป็นแนวของ แกนสมมาตรนะครับ ทีนี้มาดู จงสร้างภาพที่เกิดจากการสะท้อนรูปต้นแบบ PQRS นี่เห็นไหมครับ PQRS นะ โดยมีเส้นสะท้อนต่างๆดังนี้ ทีนี้นักเรียนเส้นสะท้อนเนี่ยเขากำหนดนักเรียนดูทางด้าน ข้อที่1ข้อที่2ข้อที่3และข้อที่4นะครับ ข้อที่1เนี่ยให้แกน x เป็นเส้นสะท้อน ข้อที่2ให้แกน y เป็น เส้นสะท้อน นะ ข้อที่3ให้ L1 นั่นเห็นไหม L1 เนี่ยเป็นเส้นสะท้อน และ ข้อที่4ให้เส้นตรง L2 เป็นเส้นสะท้อน นะครับ คือหลักของเส้นสะท้อนนักเรียนจำให้ง่ายเลยถ้าสะท้อนในระบบพิกัดฉาก นะครับสะท้อนข้ามแกน x x คงที่ y ตรงข้าม สะท้อนข้ามแกน y y คงที่ x ตรงข้าม คือค่า x ค่า y นี่เราดูจากรูปต้นแบบนะครับ ของคู่อันดับของรูปต้นแบบ ถ้าสะท้อนข้ามแกน x เนี่ยค่า x เนี่ยมันจะเท่าเดิม แต่ครูบอกว่าคงที่ส่วนค่า y มันจะตรงข้ามเนี่ยจาก y อยู่ข้างบนสะท้อนลงมาในแนวแกน x เนี่ยมันก็ลงล่าง y มันก็จะเป็นส่วนกลับนั่นเอง นะสะท้อนข้ามแกน x x มันจะเท่าเดิมนะครับ นะสะท้อนข้ามแกน x x คงที่ y ตรงข้ามสะท้อนข้ามแกน y y คงที่ x ตรงข้ามนะครับ y จะเท่าเดิม y เท่าเดิมนะครับส่วน x เนี่ยจะอยู่คนละมุมนะครับ นะ อย่างเช่น q เนี่ยก็จะเป็น q prime ก็มีอยู่ตรงด้านนี้นะครับคือจตุภาคที่2ก็จะมีอยู่จตุภาคที่1อะไรประมาณนี้นะครับ เริ่มดูนักเรียนดูนะ เอาง่ายๆอันนี้มาดูแกน x เนี่ยนักเรียนไหมครับ PQRS เนี่ยสะท้อนข้าม แกนอะไรครับแกน x ใช่ไหมแกน x เนี่ยก็ลงมาตรงนี้นะครับดูทีละอันเนี้ย P เราก็นับจากแนวเส้นสะท้อนเนี่ย1 2 3 4ตัวนี้ก็1 2 3 4ก็จะมาอยู่จุดนี้ อะไรประมาณนี้นะครับเห็นไหม นะอันนี้ก็จะเป็น P prime นะ Q นะ1 2 3 4ก็เหมือนกันก็1 2 3 4 R 1อันนี้ก็1 S 1แล้วก็ลากเส้น ปุ๊บเราจะได้ตำแหน่ง ภาพออกมาเห็นไหมครับ อันนี้สะท้อนข้ามแกน x เอาง่ายๆสะท้อนข้ามแกนอะไร แกนนั้นคงที่ อีกแกนตรงข้าม นะครับสะท้อนข้ามแกน x นะครับคู่อันดับของ x นี่คงที่ y ตรงข้ามนะถ้ามันมีคู่อันดับนักเรียนก็จำไว้เลยนะครับสะท้อนข้ามแกน x x คงที่ y ตรงข้ามสะท้อนข้ามแกน y y คงที่ x ตรงข้าม นะ อ่ะดูต่อไปเนี่ยสะท้อนข้ามแกน y แล้ว นะครับค่า y เนี่ยนักเรียนคู่อันดับ y จะตรง y คงที่ x จะตรงข้ามมันอยู่คนละ จตุภาคนั่นเอง เห็นไหมครับ ไล่ไปเนี่ยทีละเส้นเส้นเห็นไหมครับ Q Q prime R R prime แล้วก็ S S prime นะ ทีละจุดนะครับแล้วลากเส้นสัมผัสกัน นะครับเราก็จะได้ตำแหน่งภาพนะครับเกิดจากการสะท้อนข้ามแกน y นะ y คงที่ x ตรงข้ามนะครับ จำหลักง่ายๆนะครับ อันนี้ข้อที่2นะครับดูไปข้อที่3นักเรียน ข้อที่3เนี่ยนี้มันจะเอาหลักนั้นไม่ได้แล้วเนี่ยต้องนับจากตรงนี้แนวเส้นสะท้อนเนี่ย นะครับจากจุดตัดเนี่ยนักเรียนต้องนับ1 2 3 4 5นะอันนี้ก็1 2 3 4 5นะครับ P พามก็อยู่ตรงด้านนี้ นะ คือเอาจากแนวเส้นสะท้อนเป็นหลักแล้วก็นับนะครับ นับจากนี้สะท้อนข้าม L1 แล้วก็มาอยู่ตรงด้านนี้อ่ะดูนะครับ ค่ามันก็จะเป็นลักษณะเหมือนเดิมนะครับ จุดทุกจุดบนรูปต้นแบบจะต้องวิ่งเข้าหาแนวเส้นสะท้อนเป็นมุมฉากนะครับจากแนวเส้นสะท้อนเราก็นับไปจุดต่อจุดนะครับและลากเส้นสัมผัสเราก็จะได้เป็น ภาพที่ได้จากการสะท้อนอันนี้เป็นข้อที่3เราก็ให้เป็น ที่จริงมันต้อง3ขีดนะครับแต่นี้เราให้เป็น Q3 Q R3 S3 P 3อะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสะท้อนข้าม เส้นตรง L1 ต่อไปมาดูสะท้อนข้ามเส้นตรง L2 อันนี้แนว 45 องศาใช่ไหมครับอันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับก็ลากเส้น 45 องศาเนี่ยก็นับเหมือนเดิมเนี่ย1 2 3อันนี้จากอันนี้ก็1 2 3ประมาณนี้นะครับ เหมือนเดิมนะลากแนวเส้นออกมานะครับ ก็จะได้เป็นแนวฟึบ90 องศาตัวนี้เห็นไหมครับ แล้วก็ได้ภาพที่ได้จาก การสะท้อนตามแนวเส้นสะท้อน L2 นะ นะไม่ยากเลยนักเรียนนะถ้าดูจากรูปแล้วเนี่ยนักเรียนก็สามารถที่จะหาแนว เส้นสะท้อนในแต่ละจุดได้นะครับ มาดู ในทางกลับกันอันนี้ค่าเขาให้หา เส้นสะท้อนเหมือนกันนะครับแล้วเนี่ยก็ต้องลาก จากจุด n มา n พาย m มา m พายแล้วก็หาเส้นแบ่งครึ่งนะครับก็จุดปักกลางเวียนรัศมีพอสมควรเนี่ยหาจุดปักสองด้านแล้วก็ลากเส้นเข้าหากันมันก็จะได้เป็นแนวเส้นสะท้อนนะครับ ได้เส้นสะท้อนนะครับ นะอันนี้เขาไม่ได้ให้ หามาแล้วเนี่ยต้องเอาวงเวียนปัก m และ n เนี่ย นะโทษที n n พาย กลางรัศมีให้มากกว่าครึ่งหนึ่งเขียนส่วนโค้งเขียนส่วนโค้ง นะครับแล้วก็กลับไปเขียนส่วนโค้งแล้วก็ย้ายจุดตัด เหมือนกันนะครับ อันนี้เราหาเส้นสะท้อน นะครับว่าเส้นสะท้อนอยู่ตำแหน่งไหนนะครับ ต่อไปมาดูเรื่องการหมุนนะครับการหมุน